สวัสดีครับ พบกับรายการ Go with me ไปกับหินครับ วันนี้จะพามารีวิวการปลูกผักหวานป่าที่กันทรลักษ์ศรีสะเกษครับ โดยการทดลองปลูก ใช้กิ่งตอนซื้อมาจากสกลนครกิ่งละ100 บาทครับจำนวน 10 กิ่ง อายุ 2 ปีแล้วครับ นี่คือผักหวานป่าที่ปลูก โดยไม่ใช้ไม้พี่เลี้ยงนะครับ โดยไม่ใช้ไม้พี่เลี้ยงเป็นการสาธิต ซึ่ง สามารถนำไปประยุกต์ใช้ปรับใช้ได้ ถ้ามีไม้พี่เลี้ยงจะโตเร็วกว่านี้นะครับ แต่ก็ตามก็อยากให้เห็นว่าการทดลองโดยการใช้ไม่ใช้ไม้พี่เลี้ยงเนี่ย ก็สามารถเจริญเติบโตได้ดีครับ ตามมาฟังตามมาดูนะครับ ผักหวานกิ่งตอนจากสกลนครปลูกโดยไม่มีพี่เลี้ยงนะครับ ทดลองปลูกโดยไม่มีพี่เลี้ยง อายุ 2 ปีแล้วได้ขนาดนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ โดยเน้นการใส่ปุ๋ย 15 15 15 เป็นหลัก ทดลองปลูกทั้งหมด 10 ต้นนะครับ ก็มีต้นโตแบบนี้อยู่ประมาณ 4 ต้นที่เหลือก็ต้นแค่แกนอยู่บ้างนะครับ แต่ก็ตามก็จะเห็นว่า เป็นผักหวานที่เจริญเติบโตดีครับ มียอดอ่อน ยอดผักหวานที่โป่งยอดหรือแตกยอดในช่วงเดือนพฤศจิกายนครับ จากแปลงผักหวานซึ่งปลูกโดยใช้กิ่งตอน อายุ 2 ปีนะครับ ได้กิ่งตอนจากสกลนคร ก็ต้องใช้ปุ๋ยมากหน่อยแล้วครับ